เมื่อการมีอยู่ของเครื่องจักรข้ามเวลา มันนั้นได้ช่วยให้แซนมีพลังในการต่อสู้กับอนาคตที่เจ้าตัวแทบจะไม่มีพลังอะไรเลย เอาล่ะ ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ Undertale Alternative Universe Story ในตอนของ timetale เรื่องราวของกระแสเวลา โดยก่อนจะเข้าสู่ตัวของเนื้อเรื่องหลัก ก็ต้องขอย้อนความจำของเรื่องราวกันเล็กน้อยสำหรับจุดเริ่มต้นของ timetale มันนั้นเกิดจากเหตุการณ์ที่มีตัวของ Frisk ตกลงมาในโลก underground พร้อมกับทำให้เกิดเหตุการณ์ genocide แต่ทว่าในขณะเดียวกันทางด้านของแซนที่คอยจับตาดูเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น เขานั้นก็ตัดสินใจที่จะใช้เครื่องจักรของตัวเองในการหยุดยั้งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จนได้ข้อสรุปว่าเครื่องจักรของแซนมันทำให้เขานั้นสามารถย้อนเวลาได้ รวมถึงพลังดวงตาเวทมนต์ที่เจ้าตัวนั้นได้รับมาอีกด้วย และด้วยพลังนี้มันทำให้เจ้าตัวสามารถมองเห็นเรื่องราวในอดีต รวมถึงวิญญาณของแม่ของเขาอีกด้วย เอาเป็นว่าข้ามเรื่องราวที่เจ้าตัวนั้นไม่สบายเนื่องจากได้รับพลังมาใหม่ จนเมื่อผอมและกลับมาทำงานในห้องแลบอีกครั้งหนึ่ง และด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันทำให้เจ้าตัวได้พูดคุยกับวิญญาณของแม่เขาเสียที หลังจากที่เจ้าตัวพยายามปฏิเสธมานาน ซึ่งภายในบทสนทนาของสองแม่ลูกคู่นี้ ทางด้านแม่ของแซน เธอก็ยังคงมองว่าแซนนั้นยังเป็นเด็กอยู่ดี จนเมื่อเจ้าตัวขอให้เลิกพูดเกี่ยวกับเรื่องในอดีต เพราะณตอนนี้เขานั้นได้เป็นนักวิทยาศาสตร์เรียบร้อยแล้ว และดูเหมือนว่าทางด้านของคุณแม่ เธอก็ happy เป็นอย่างมากด้วยเช่นกัน ในที่สุดลูกของเธอก็มีบทบาทเหมือนกับพ่อเขาสักที แต่ดูเหมือนว่าสิ่งที่แกสเตอร์นั้นเคยทำเอาไว้ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีสักเท่าไหร่ จนเมื่อแม่นางได้ย้อนอดีตให้แซนฟังอีกรอบหนึ่ง เขาเองก็เริ่มรำคาญ พร้อมกับขอตัวไปทำงาน โดยที่มันก็ไม่สามารถทำให้คุณแม่นั้นเลิกตอแยได้อยู่ดี ตัดไปยังช่วงเวลาต่อมา ในระหว่างที่แซนนั้นกำลังอู้งานอยู่นั่นเอง เขานั้นก็ถูกอัลฟี่โยนเอกสารต่างๆมาให้ พร้อมกับถูกเรียกให้ไปเตรียมตัวเคลียร์งานได้แล้ว ต่อจากนั้นฉากก็ตัดไปทางด้านของอัลฟี่ที่ดูเหมือนว่าเธอนั้นจะมีปัญหากับเพื่อนร่วมงานนิดหน่อย ซึ่งมันก็ไม่ได้ส่งผลอะไรกับเนื้อเรื่องมากนัก เอาเป็นว่าในเวลาต่อมาพวกของอัลฟี่ก็ถูกเรียกไปพบเจอกับแซน พร้อมกับเริ่มต้นการประชุมเกี่ยวข้องกับเครื่องจักรที่สามารถทำลาย barrier ได้ แต่ทว่าณตอนนี้ตัวของโปรเจกต์นั้นก็ไม่ได้มีอะไรคืบหน้าเลยแม้แต่นิด แถมในขณะเดียวกันทีมนักวิทยาศาสตร์ของอัลฟี่เอง ก็ทำงานล่าช้าจนไม่สามารถสู้กับนักวิทยาศาสตร์ในทีมของแกสเตอร์ได้เลยแม้แต่นิด ถึงแม้ว่าแกสเตอร์จะไม่อยู่แล้ว แต่อุดมการณ์มันก็ยังคงอยู่เสมอ รวมถึงณตอนนี้ทางด้านของแอสกอร์เขาเองก็กำลังล้มป่วยอยู่ด้วยเช่นกัน มันก็เลยทำให้พวกของแซนนั้นจำเป็นจะต้องเร่งมือ ก่อนที่ทุกอย่างมันนั้นจะแย่ลงไปมากกว่านี้ ส่วนหนึ่งก็เกิดจากอนาคตที่แซนนั้นไปเห็นมา เอาเป็นว่าหลังจากที่แซนนั้นทำการออกคำสั่งต่างๆเสร็จแล้ว เขานั้นก็ถูกขัดจังหวะโดยฝีมือของเพื่อนร่วมงาน อย่าง monster หนูตัวหนึ่ง ที่สุดท้ายเขานั้นก็พูดอะไรสักอย่างจนทำให้แซนนั้นไม่สบอารมณ์ เจ้าตัวก็เลยทำการตักเตือนพร้อมกับสิ้นสุดการประชุม จากนั้นฉากก็ตัดไปทางด้านของอัลฟี่ ที่เธอนั้นก็สงสัยเกี่ยวกับการกระทำของแซนด้วยเช่นกัน เนื่องจากพักนี้แซนนั้นค่อนข้างจะเร่งงานอยู่บ่อยๆ จนทำให้เพื่อนพ้องรู้สึกไม่ค่อยชอบใจ ก็เลยมีการแอบนินทากันเล็กน้อย จนเมื่อฉากตัดไปยังเหตุการณ์ใกล้เคียง ที่มี monster หัวขโมยกำลังหลบหนีจากพวกของอันไดอยู่ จนเมื่อพวกมันมาถึงทางตัน และกำลังจะถูก Royal Guard นั้นจับตัวหนึ่งใน monster หัวขโมยมันนั้นก็ได้ใช้พลังเวทเขาโจมตีใส่พวกของอันไดพร้อมทำการหลบหนีออกจากพวก Royal Guard ไปได้หนึ่งคน ทิ้งให้เพื่อนของมันอีกหนึ่งตัวโดนพวก Royal Guard นั้นจับตัวไป และในขณะเดียวกันทางด้านของแซนเขานั้นก็เลิกงานพอดี จนได้พบเจอกับพวกของอันไดทางด้านของเจ้าตัวก็ได้นำเอกสารที่อันไดนั้นต้องการมาให้ แต่ทว่าแค่เอามาให้มันก็กระไรอยู่แซนและอันไดต่างก็ได้มีการเถียงกันเรื่องยศของตัวเอง ต่อให้อันไดจะมียศที่สูงกว่าแซน แต่ทว่าทางด้านของเจ้าตัว ก็ทำงานรับใช้แอสกอร์มานานกว่าอันไดรวมถึงหน้าที่ของเจ้าตัวมันก็ดูสำคัญกว่าอันไดด้วยเช่นกัน มันก็เลยสรุปได้ว่าแซนนั้นสามารถขิงชนะอันไดได้ รวมถึงเจ้าตัวที่เดินทางกลับบ้านไปพร้อมกับพาไวรัส โดยในระหว่างที่ทั้งสองกำลังพูดคุยแลกเปลี่ยนเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นในวันนี้ ในขณะเดียวกัน พวกเขาเองก็ไม่รู้เลยว่ากำลังมีดอกไม้กำลังเฝ้าดูพวกเขาอยู่ จากนั้นฉากก็ตัดไปยังช่วงเวลาต่อมาณตอนนี้แซนกำลังมุ่งหน้าไปยังเดอะรูนเพื่อที่จะพูดคุยกับคุณแม่ทอเรียว ซึ่งแม่ของแซน เธอเองก็ไม่เข้าใจว่าการไปหาคุณแม่ทอเรียวมันนั้นจะมีประโยชน์อะไร เนื่องจากคุณแม่มีแนวคิดที่ว่าการไปช่วงชิงวิญญาณของเด็กมนุษย์ หรือแม้แต่การไปสร้างสงครามมันนั้นไม่ใช่สิ่งที่จะช่วยอะไรได้ แถมสถานการณ์มันนั้นยิ่งแย่ลงอีกด้วย ซึ่งทางด้านของแซนเจ้าตัวก็ไม่ได้สนใจอะไรสักเท่าไหร่ แถมงานนี้มันก็เป็นโปรเจกต์ลับที่ไม่สามารถเปิดเผยให้ประชาชนรับรู้ได้ รวมถึงเรื่องราวของผู้ริเริ่มโครงการ มันก็เกี่ยวข้องกับตัวของแกสเตอร์ ที่เป็นคนคิดงานวิจัยเกี่ยวกับดวงวิญญาณของเด็กมนุษย์ เพื่อเอามาใช้ทำลาย barrier นั่นเอง ด้วยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น มันก็ทำให้แม่ของแซนรู้สึกซึมไปนิดหน่อย จากนั้นทางด้านของเจ้าตัวก็ได้ไปพูดคุยกับคุณแม่ทอเรียว พร้อมกับได้เล่นมุกตลก จนทำให้คุณแม่ทอเรียว ยอมที่จะเปิดใจ พร้อมกับมอบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับวิญญาณของเด็กมนุษย์ ซึ่งมันก็เกี่ยวกับเรื่องที่ว่า monster นั้นสามารถดูดซับพลังของเหล่าดวงวิญญาณมนุษย์เข้าไปได้ จากเหตุการณ์ที่คุณแม่ทอเรียวต้องสูญเสียแอสเรียไปพร้อมกับคาร่า โดยเนื้อหาในส่วนนี้ทางด้านของคุณแม่ก็ยอมเล่าให้แซนฟังด้วยเช่นกัน จากนั้นทางด้านของเจ้าตัวก็ได้ปะติดปะต่อเรื่องราวในวัยเด็กของตัวเอง จนได้ข้อสรุปว่าเด็กที่ตายไปจะต้องเป็นแอสเรียและคาร่าอย่างแน่นอน และดูเหมือนว่าแซนนั้นจะเดาถูก แถมในขณะเดียวกัน เจ้าตัวเองก็ต้องคอยรับฟังความรู้สึกต่างๆของคุณแม่ทอเรียว จนมาถึงช่วงสำคัญที่คุณแม่ทอเรียว ขอให้แซนทำการสัญญาบางอย่างที่ดูเหมือนว่าแซนนั้นจะตอบตกลงไปแล้ว และคำสัญญานั้นก็คือ คุณแม่ทอเรียวขอให้แซนนั้นปกป้องเด็กมนุษย์ และถ้าเกิดแซนนั้นผิดสัญญา คุณแม่ทอเรียวจะเป็นคนจัดการแซนอย่างแน่นอน ดูเหมือนว่าเจ้าตัวนั้นจะพบเจอกับความชิบหายเป็นที่เรียบร้อย ถึงแม้ว่าแซนจะไม่ค่อยเต็มใจสักเท่าไหร่ แต่ด้วยคำพูดของคุณแม่ทอเรียว เธอนั้นอยากจะดึงตัวของแซนเพื่อเข้าสู่เส้นทางของสันติภาพ จะได้ไม่ให้เกิดความขัดแย้งของทั้งสองฝ่าย สุดท้ายแล้วโดยคำขอร้องต่างๆที่เกิดขึ้น มันทำให้แซนยอมรับคำสัญญาที่จะปกป้องเด็กมนุษย์ หลังจากคุยกับคุณแม่ทอเรียวเสร็จแล้ว เขานั้นก็ขอตัวเดินทางกลับยังห้องแลบของตัวเอง โดยในขณะเดียวกัน เจ้าตัวเองก็ทำการเล่าเรื่องราวต่างๆให้กับอัลฟี่ฟัง ถึงแม้ว่ามันจะทำให้อัลฟี่รู้สึกกังวลอยู่หน่อยๆ แต่อย่างน้อยเธอก็มีสัตว์เลี้ยงคอยปลอบใจ ควบคู่กับความรู้สึกแปลกๆที่เธอนั้นนึกขึ้นมาได้ว่าในเหตุการณ์เมื่อไม่นานมานี้แซนนั้นได้ใช้งานเครื่องจักรภายในห้องแลบจนทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดต่างๆขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นอาการป่วยของแซนหรือแม้แต่แผนการที่เร่งรีบของเจ้าตัวมันก็ทำให้อัลฟี่พอที่จะจับต้นชนปลายได้สำเร็จแต่มันก็ไม่ค่อยมีหลักฐานอะไรที่แน่ชัดจากนั้นเธอก็รีบมุ่งหน้าไปหาตัวของแซนพร้อมกับพูดคุยเกี่ยวกับการเปลี่ยนแผนไปปกป้องเด็กมนุษย์แทนซึ่งมันก็เป็นความลับระหว่างแซนและอัลฟี่ที่ทำให้ตัวของแซนคิดหนักแบบสุดๆจนเมื่ออัลฟี่รู้สึกตลกกับท่าทีของแซนที่เจ้าตัวตามปกติไม่ได้เป็นคนแบบนี้ล่ะนะแต่จนเมื่อได้พบเจอกับราชินีเขานั้นก็ได้เปลี่ยนไปซึ่งมันก็แน่นอนอยู่แล้วล่ะแซนนั้นถูกราชินีสั่งมาขนาดนี้เจ้าตัวคงไม่กล้าปฏิเสธอย่างแน่นอนและอีกเรื่องหนึ่งเจ้าตัวนั้นเป็นเพื่อนกับเจ้าชายมันคงไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะปฏิเสธคำขอของแม่เพื่อนล่ะนะดังนั้นแล้วมันเลยทำให้เจ้าตัวจำเป็นจะต้องทำสัญญาอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ซึ่งทางด้านของอัลฟี่ก็ทำได้เพียงแค่ครุ่นคิดกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นควบคู่กับให้คำแนะนำเล็กน้อยเท่าที่เธอนั้นทำได้ ซึ่งดูเหมือนว่ามันก็ไม่ได้ช่วยให้แซนนั้นใจเย็นลงแถมในขณะเดียวกันคุณแม่ของแซนเธอเองก็เข้าใจความรู้สึกของอัลฟี่อยู่ด้วยเช่นกันจากนั้นตัวของแซนแม่ก็ทำการบ่นแบบต่อเนื่องลากยาวไปอย่างความขัดแย้งของพวก monster กันเองไม่ว่าจะเป็น monster ที่เข้าข้างกับพวกแอสกอร์หรือแม้แต่ monster ที่เข้าข้างกับพวกมนุษย์รวมถึงเรื่องสำคัญที่สุดความขัดแย้งระหว่าง monster และมนุษย์ที่ภายในจักรวาลนี้พวกมนุษย์และ monster ต่างก็ได้ก่อสงครามกันด้วยเทคโนโลยีอย่างพวกอาวุธปืนจนเมื่อพวก monster พ่ายแพ้สงครามพวกของมนุษย์ก็ได้สร้าง barrier มาปิดผนึกพวก monster กันต่อและนับตั้งแต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีการเจรจาระหว่างสองเผ่าพันธุ์นี้อีกต่อไปจนสุดท้ายหากมีมนุษย์ตกลงมาในโลก underground พวกเขาก็แทบจะไม่มีโอกาสรอดชีวิตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารหรือแม้แต่ยาสุดท้ายแล้วเด็กมนุษย์คนนั้นจะต้องตายอย่างทรมานและเหล่า monster ที่คอยจับตาดูอยู่ก็จะรอขโมยดวงวิญญาณของเหล่ามนุษย์เหล่านั้นเพื่อรวบรวมไปใช้ในการทดลองถึงแม้ว่าแซนจะสัญญากับคุณแม่ทอรี่เอาไว้แต่ว่าเจ้าตัวก็ไม่สามารถทิ้งงานของตัวเองไปได้ด้วยเช่นกันต่อให้อัลฟี่จะพยายามทักท้วงเพียงใดก็ตามซึ่งมันก็ถือว่าเป็นคำสั่งทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราชาหรือแม้แต่เรื่องของราชินีต่อให้เจ้าตัวจะทำงานกับแอสกอร์มาหลายสิบปีมันก็รวมถึงกับเรื่องของราชินีด้วยเช่นกันถึงแม้ว่าทางด้านของราชาเขานั้นจะไม่อยากให้แซนไปผูกมิตรกับพวกมนุษย์ก็ตามแต่ทว่าด้วยคำสั่งของราชินีมันก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นแล้วจากสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนี้มันถือว่าเป็นความลับระหว่างแซนและอัลฟี่ที่มันนั้นจะเกี่ยวข้องกับความสั่งของราชาและราชินีซึ่งตอนนี้มันก็ยังหาคำตอบอะไรไม่ได้มากนักจนเมื่อแซนได้ถามความลับบางอย่างเกี่ยวกับตัวของอัลฟี่ที่มันก็เกี่ยวข้องกับพวก monster Amalgamate สุดท้ายแล้วอัลฟี่ก็ปฏิเสธที่จะเล่าเรื่องเหล่านี้พร้อมกับขอตัวลงไปยังห้องแลบของตัวเองโดยที่เจ้าตัวก็สังเกตเห็นว่าอัลฟี่นั้นมีท่าทีแปลกไปแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นแซนก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักก่อนที่เจ้าตัวจะไปบ่นเรื่องต่างๆกับแม่ของตัวเองฟังอีกรอบหนึ่งและหนึ่งในนั้นมันก็จะเกี่ยวข้องกับดวงตาเวทมนต์ของแซนที่เจ้าตัวยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับพลังของตัวเองจนทำให้คุณแม่จำเป็นจะต้องเล่าถึงที่มาของพลังหลังจากที่แซนหลุดไปยังมิติของแกสเตอร์ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เริ่มต้นนับตั้งแต่ตอนนั้น สุดท้ายแล้วสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ทางผู้บรรยายก็ขอจบลงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกัน เนื่องจากมันยังมีเรื่องต่างๆที่ดองเอาไว้อีกเพียบเลย รวมถึงเอ่องานที่มอด้วยเช่นกัน เอาเป็นว่าขอจบลงเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ดีกว่า ขอขอบคุณที่รับฟังจนจบ จี จี ดับเบิลยู พี Good Game Will Play อย่างไรก็ตามถ้าคลิปนี้พูดไม่ค่อยชัดแล้วล่ะก็จงรู้ไว้ซะว่าแม่งเป็นร้อนในที่ลิ้นบวกกับว่าเป็นหวัดนั่นแหละ